ช่วงหน้าเนี่ยมีขาใหญ่เรียกว่าเป็นขาใหญ่ประจำกลุ่มเขาชื่อว่ารถถังวังไซรถถังนี่คือฉายาเขาเป็นหัวโจกของกลุ่มใครมีปัญหารับเคลียร์ให้แต่วันนี้
เสียงปืน
มาเจอเทียนกำโลนมีปืน.38มายิงรถถังวังไซครับ
เซ็นทรัลเวิลด์แบงคอกเคาท์ดาวน์ 2024 สร้างปรากฏการณ์เฉลิมฉลองรับศักราชใหม่สุดยิ่งใหญ่ พร้อมคนนับแสนใจกลางกรุงเทพและคนทั่วโลก ผ่านจอไทม์สแควร์นิวยอร์ก รวมสุดยอดศิลปินแถวหน้าของเอเชียบนเวทีเดียวกัน และอลังการกับพลุ 180 องศา ร่วมส่งความสุขส่งท้ายปีอย่างคึกคัก
ปีใหม่ปี 2024 นะครับ ก็อยากจะอวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีกำลังวังชาในการทำงานในปีหน้าให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่ที่จะถึงนี้ครับ